สวัสดีค่ะผมกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรานะคะจะมารีวิวปากกาลบได้เป็นแท่งแบบนี้นะคะนี่นะ
ดูแลเขาด้วย
น่ารักนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เปิดทีวีอยู่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นปากกาลบได้นะคะ
ทำอะไร
บอกก่อน
ใคร
นี่นะคะ ก็จะเป็นปากกาลบได้นะคะ
รับไหน
นี่นะคะปากกาลบได้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่หนีบแบบคุย หนีบเสื้อได้ด้วยนะคะ และส่วนที่ใส่หมึกนะก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะเขียนภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะคะ อ่านไม่ออก ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลย ก็จะเขียนว่า รัก นี่นะคะก็จะเขียนว่านี่นะคะรักแม่นะคะ อาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นปากกาเนาะ นี่นะคะ ก็จะเขียนว่ารักแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาลบตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ ดูสิ ลบได้นะคะ เพื่อพิสูจน์นะคะว่ามันลบจริง ก็จะให้เห็น ก็จะให้ดูตอนที่เราลบเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเขียนไว้ใช่ไหม เขียนไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ลบไป อาจจะลบเยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระดาษแบบนี้นะ อันนี้นะคะหาซื้อได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเราซื้อมาจากที่โรงเรียนนะคะ แท่งละ20 บาทนะคะ หายแล้ว นี่นะคะก็จะมีรอยแบบลบๆอยู่นะ ถ้าลบแรงๆนะคะ อาการลบได้ตัวนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะ ก็ คือเราชอบมากๆเลยนะคะสำหรับปากกาลบได้นี้นะคะ เวลาเราเขียนผิดนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ลิปสติกก็ได้ ลิปสติกมันเลอะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาส่งไปรษณีย์ไปนะคะ เป็นกล่องไปรษณีย์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเขียนนะคะว่ารักจากใจ รักใคร มาเธอ รักจากใจนะคะ โอเคค่ะ เรานะคะก็จะเขียนว่านี่นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าใครไม่เห็นก็ต้องขอโทษนะคะ เขียนว่ารักจากใจเนาะ โอเค โฟกัสแล้วค่ะ ลบเลย นี่ค่ะ ลบไม่โดนนะแก ลบไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะหายค่ะ แล้วฉันลบไม่เดิน นี่นะคะหายแล้วนะคะปากกาแท่งนี้นะคะสะดวกกับการแบบ อินเชนแบบถ่ายรูปแบบนี้ ค่ะอินเชนแบบถ่ายรูปหน้าสดอะ ถ้าใครตั้งโปรแกรมหน้าสดนะคะ แบบรีวิวแบบ present ปากกาอย่างเงี้ย แบบสมมติว่าใครจะทำโฆษณาแล้วก็ สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย วันนี้นะคะเราจะมาดูเดี๋ยวเรานะคะจะมาดู โฆษณาที่เราทำในนี้เลยนะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะจะมารีวิวปากกาค่ะ ไม่ต้องตกนอกเรื่องก่อนแป๊บนึง ไม่ต้องตกใจนะคะที่สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า ดูโฆษณานะคะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับช anel ของเราอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวปากกาค่ะ อันนี้นะคะก็เขียนแล้วก็ลบได้ใช่ไหมเป็นปากกาลบได้ แต่เราจะมาถ่ายรูปแบบว่าเวอร์ๆนะคะ <laughs> ทำอะไรเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวของเราเลยนะ แบบตัวของเราก็ เบื่อตัวของเราแบบเท่ๆ ไม่ชอบแอบแบลอะ เงี้ย นี่นะคะก็หมดไปแล้วนะ ตรงจุกนี้นะคะก็ถอดได้นะ ตรงไอ้ที่ลบอะ โอ้ยลบไม่ได้ โอ้ยเอาไม่ออก โอเคค่ะนี่นะคะก็ถอดได้นะ ข้างนี้นี้ก็จะเห็นเป็นทะลุไปจนถึงมือปากกาเลย ทีเดียว เห็นใช่ไหมคะว่ามันเป็น มันคืออะไรไม่รู้ นี่นะคะตรงจุกก็จะเป็นแบบหัวเห็ด เป็ดไก่นะคะ จะบ้าเหรอ เราชอบสีชมพูนะคะเพราะว่า เราชอบเป็นแบบความแบบนิ่มๆนะ สีชมพูนะคะก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกับปากกาลบได้ของเรานะคะวันนี้ขอตัวลาไปบ๊ายบาย